สวัสดีครับชาว biker ทุกคนครับสวัสดีไปยัง Fc MotoGP ด้วยเช่นกันนะครับทุกคนครับในปีนี้ Suzuki นั้นถือว่าทำผลงานได้อย่างน่าปรบมือรัวๆให้จริงๆกับความสำเร็จ2โพเดียมติดต่อกันของนักแข่งหมายเลข 42 อาเล็กซ์ รินส์นะครับก็รินเองเป็นนักแข่งที่เรียกว่าสามารถที่จะพาสูบเรียงเนี่ยเข้าไปบี้กับสูบวีที่มีพละกำลังเครื่องยนต์ที่จัดจ้านกว่าเนี่ยอย่างเห็นได้ชัดใน2สนามแล้วใช่ไหมครับโดยเฉพาะในสนามล่าสุดที่โคต้าอเมริกา ใครจะไปคิดนะว่าทางตรงยาวๆในกว่า 1.2 กิโลในแบบนี้การซ้อมการอะไรก็แล้วแต่เราได้เห็นพละกำลังเครื่องยนต์ของดูคาติของ Honda หรือว่าเอาง่ายๆว่าระหว่างสูบ V กับสูบเรียงนะมันเห็นผลชัดเจนนะครับในเรื่องของความแรงของเครื่องยนต์เนี่ย แต่ด้วยสไตล์การบู๊การดุดันนะครับหลายครั้งหลายคราวที่ผมมักจะเรียกนักแข่งคนนี้ว่านักแข่งจอมบู๊นะฮะเขาก็สามารถที่จะเรียกว่าทำความนิ่งความเสถียรนะครับผลงานของตัวเองเนี่ยได้ดีตั้งแต่ต้นเรสยันท้ายเรสจนนำมาซึ่งความสำเร็จอันยิ่งใหญ่แม้จะยังไม่ชนะก็ตามทีเถอะนะฮะ ทำให้เจ้าตัวนั้นมีคะแนนสะสมอยู่อันดับที่2ใช่ไหมฮะตอนนี้ก็ตามหลังแบสเจนี่อยู่ประมาณสัก5แต้ม6แต้มเท่านั้นเองในขณะที่โจอัน เมียร์แม้ว่า ผลงานอาจจะยังไม่ได้เข้าฝัก4สนามยังไม่มีโพเดียมเหมือนกับรินส์นะครับแต่เขาก็จบ top 6มาโดยตลอดครับ6-6 แล้วก็ 4-4 ถือว่าเป็นผลงานที่เรียกว่า เกาะกลุ่มกันมาได้อย่างดีนะครับมันก็ไม่ได้ว่าแตกต่างอะไรกันมากมายนักแต่ moment นี้นะครับอดีตแชมป์โลกปี 2020 อย่างโจอัน เมียร์เนี่ยมองนะครับว่าเนี่ยมันกำลังกลับเข้าสู่เหตุการณ์เข้าสู่ moment ที่คล้ายๆปีที่ผมได้แชมป์โลกเลย เราก็มากันแบบนี้แหละเราก็เริ่มต้นกันมาแบบนี้นะครับจนสุดท้ายแล้วมันก็ค่อยๆพัฒนาขึ้นขยับขึ้นทีละเล็กทีละน้อยแล้วก็มีคู่แข่งนะครับอาจจะเป็นคู่แข่งคนสำคัญหรือไม่สำคัญอย่างไรเนี่ยค่อยๆทยอยกันพลาดค่อยๆทยอยกันเรียกว่า อาจจะไม่มีความนิ่งนะครับสนามนี้มาสนามนี้ไม่มาอะไรประมาณนั้นเนี่ยดังนั้นตรงนี้จอห์นเมียมองนะครับว่ามันเป็นการพัฒนาที่น่าสนใจและก็น่าตามติดเป็นอย่างยิ่งแล้วเขาก็ยอมรับนะครับว่ารถแข่งเนี่ยมีการพัฒนามีการเข้าไม้เข้ามือมากยิ่งขึ้น ถ้าเอาไปเทียบกับปีที่แล้วที่พวกเขาไม่สามารถที่จะป้องกันแชมป์โลกได้นะครับก็เสียแชมป์ให้กับยามาฮ่าไปกับการมีคะแนนสะสมอันดับที่3กับการไม่ชนะเลยเนี่ยนะฮะ ตรงนั้นมันยังพอเข้าใจได้ใช่ไหมครับว่า Suzuki เองก็เป็นทีมที่ไม่ได้มีการพัฒนาการอัปเกรดชิ้นส่วนที่มันเป็นชิ้นเป็นอันนักเมื่อเทียบกับทีมอื่นเขา ไม่ได้มีการพัฒนาเรื่องของตัวแข่งสักรถแข่งสักเท่าไหร่ นะครับเรื่องของระบบการทำงานในทีมก็เช่นกันนะครับหลังจากที่ผู้จัดการทีมคนเก่งณตอนนั้นอย่างลุงเดนะครับดาวิเดบริวิโอเนี่ยก็ออกจากทีมไปเพื่อเปลี่ยนเส้นทางไป บริหารนะฮะใน F1 ในทีม Alpine เนี่ย ก็เลยทำให้หลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยมันพอเข้าใจได้นะครับว่า Suzuki เองพวกเขาก็เสียเปรียบอย่างชัดเจนเห็นได้ชัดการที่จะเสียแชมป์ไปแบบที่ไม่ได้ลุ้นเลยเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่พอเข้าใจกันได้ใช่ไหมฮะแต่พอในปีนี้พวกเขากลับมาเติมเต็มด้วยรถแข่ง GSX RR นะครับที่ เรียกว่า All New เลยนะฮะ ต้องเรียกว่าถ้าจะ All New เลยล่ะพร้อมกับผู้จัดการทีมคนใหม่ซึ่งเป็นผู้จัดการทีมจอมเก่าที่ ฝากความสำเร็จไว้กับ ผลงานมากมายในอดีตนะครับอย่างริวิโอซัปโปเนี่ยนะฮะ พาเคซี่สโตเนอร์ยิ่งใหญ่นะครับในสีเสื้อของดูคาติ แล้วก็ในยุคก่อนที่เขาจะวางมือไปนะครับก็มาสร้างความยิ่งใหญ่ให้กับเรปโซฮอนด้าใช่ไหมล่ะก่อนที่จะกลับมาอีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะฮะ แล้วก็กลับมาปุ๊บเนี่ยแน่นอนนะครับว่า GSX RR เปลี่ยนไปตรงที่พละกำลังเครื่องยนต์นะครับที่ร้อนแรงมาก top speed เนี่ย ถือว่าทำได้ใกล้เคียงสู่ V นะครับอาจจะเหนือกว่าในบางสนามเสียด้วยซ้ำมันเป็นอะไรที่ Amazing มากๆครับกับการที่สูบเรียงเนี่ยจะเค้นพละกำลังออกมาในแบบนี้แล้วทำให้ อย่างอื่นๆเนี่ยอาจจะไม่แบบว่า drop ไป จวนเนียบอกว่าก็มีปัญหานะครับในสนามแรกเนี่ย นะครับในสนามแรกก็คือเรื่องของ grip ยางการยึดเกาะ ในตอนนั้น เหมือนประมาณว่าเป็นดาบสองคมคือรถมันแรงขึ้นเนี่ยมันก็ควบคุม control ยากนะครับมันอาจจะแบบว่ากินยางเยอะขึ้นทำนองนั้น แต่พอผ่านสนามที่ 2 3 4 มาเนี่ยได้เห็นความสำเร็จเขาเองนะครับสนามแรกสนาม 2 ก็อันดับ1ไม่ใช่อันดับ 6 2 ครั้งนะครับแล้วก็ 6 แล้วก็มาสนามที่ 3 สนามที่ 4 ก็คืออันดับ 4 เบิ้ลนะครับ 6 6 4 4 ตัวเลขที่สวยดีเหมือนกันเนาะ เนี่ยฮะ มันพัฒนาขึ้นมันเหมือนประมาณว่าแก้ไขปัญหาได้ในขณะที่ความเร็วในทางตรงเนี่ยก็ยังถือว่าทำได้ดีงามอยู่เช่นเคย นะครับในส่วนของการยึดเกาะที่มันหายไปเนี่ยก็เหมือนเริ่มที่จะกลับมาดีขึ้นอีกครั้ง รวมทั้ง ความคล่องตัวในโค้ง อันนี้ก็กลายเป็นสิ่งที่ยังคงเป็นไม้แข็งแชสซีของ Suzuki เนี่ยยังคงน่ากลัวเสมอนะครับกับทีมอื่น พวกเขาเป็นทีมที่ ผมมองนะครับตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วแหละว่าในทุก character ของสนามเนี่ยอาจจะไม่ได้โดดเด่นมากครับ อาจจะไม่ได้โดดเด่นมาก ก็คือ ไม่ใช่จะมาแบบว้าวเลยพุ่งขึ้นมาข้างหน้าเลยนะครับแต่พวกเขาสามารถที่จะต่อสู้ไปได้ในทุก character ของสนามครับ ตรงนี้มันน่ากลัวนะฮะบางค่ายบางคนบางทีมเนี่ยอาจจะแบบว่าเข้ากับสนามนี้แต่อาจจะไม่พอไปเจออีกสนามหนึ่งอาจจะไม่เข้านะฮะ แต่เมียเนี่ยก็ยอมรับนะครับว่าเขาเองเขาไม่ชอบสนามที่อเมริกาเลยนะ เอ๊ะทำไมหลายๆคนไม่ชอบครับ เข้าใจนะครับว่ามันเป็นสนามที่ถ้าลองเอาไปเทียบกับสนามอื่นๆเนี่ยมันจะมีความผิดแปลกแหวกแนวจากสนามอื่นๆอย่างชัดเจนก็คือประเด็นแรกก็คือมันเป็นสนามที่มีความสูงต่ำของพื้นที่ ในแต่ละ sector เนี่ยมันแตกต่างกันมากครับ เอาแค่เป็น sector แรกที่บิดทางตรงมาเนี่ยจะต้องแบบว่า ขึ้นเนินมาจนสูงเลยนะครับจะต้องพอเบรกปุ๊บระหว่างขึ้นเนินพอเบรกปุ๊บต้องเลี้ยวต้องเข้าโค้งทันที มีโค้งต่อเนื่องนะครับตั้งแต่โค้ง2 3 4 5ไปเนี่ยที่แบบว่าพลิกกัน มีทางตรงที่ยาว มันเลยทำให้นี่เป็นอาจจะเป็นเหตุผลนะครับที่โจอัน เมียร์เขาไม่ชอบ เข้าขั้นไม่ชอบเอามากๆเลยนะครับ แต่เขาบอกว่าการที่เขาไม่ถนัดและก็ไม่ชอบในสนามนี้แล้วจบอันดับที่4ได้เนี่ย มันก็เป็นผลงานที่โอ้โหนะก็ยอดเยี่ยมสุดยอดเหมือนกันนะครับ ดังนั้นเขาเลยมีความมั่นใจนะครับว่าในสนามต่อๆไปเนี่ย จะสามารถโชว์ผลงานได้ดีก็คือออกจากสนามที่ไม่ถนัดแล้วไงฮะ อาจจะไม่ถนัดทั้งสไตล์การขับของตัวเองนะครับเป็นสนามที่ วนซ้ายก็ครับก็คือวนทวนเข็มนาฬิกา ซึ่งในสนามแบบนี้มีไม่เยอะครับในตารางการแข่งขันเนี่ย มีไม่เยอะมีไม่เกิน 3-4 สนามหรอกประมาณ 80% ก็จะวนตามเข็มนะครับวิ่งจากฝั่งซ้ายเนี่ยไปขวาจะเป็นอย่างนั้นใช่ไหม แล้วก็ character ของไอ้รถไฟเหาะแบบนี้จะต้องขึ้นเนินลงเนินหนักๆแบบนี้เนี่ย ถามว่ามันมีไหมมันก็มีครับไม่ใช่ไม่มีนะฮะมันก็มีอยู่เนี่ยสนามที่กำลังจะมาถึงที่ปอร์ติเมาที่โปรตุเกสเนี่ยก็ถือว่าเป็นหนึ่งในสนามที่ ก็เรียกว่าต้องขึ้นเนินนะครับต้องลงเนินต้องเบรกหนักต้องอะไรมากมายเนี่ยแต่มันอาจจะไม่ได้ว่าเทียบเท่ากับที่โคต้าที่อเมริกา เท่านั้นเองนะฮะ แต่เมียเองหรือว่าอาเล็กลินเองก็ถือว่าโชว์ผลงานได้ดีเหมือนกันนะครับ ในสนามที่กำลังจะมาถึงเนี่ย ดังนั้นน่าสนใจเป็นอย่างยิ่งนะครับว่า สิ่งที่นักแข่งเขาตั้งเป้าไว้แล้วก็เขามองว่าเอ๊ะมันมี moment ในแบบนี้เนี่ย เพื่อนๆที่เป็นสาวกของ Suzuki เนี่ยมีความหวังไหมถ้าเป็นตรงนี้ก็คือมาเรื่อยๆมาเรียงๆ คือที่ผ่านมา2คนนี้ยังไม่พลาดล้มเลยนะครับยังไม่เสียคะแนนเลยนะ อาเล็กลินเองก็เห็นไหมฮะว่า5แต้มนะฮะส่วนต่างในตรงนี้ที่มีโอกาสได้ลุ้น ก็คือตามหลังแบสเจนี่อยู่แค่5แต้มเท่านั้นเอง ในขณะที่โจอัน เมียร์ก็ตามหลังอยู่ยังไม่เยอะหรอกครับ อันดับมันก็ไล่ๆกันมามันยังไม่ฟันธงได้แน่นอนนะครับว่ามันจะออกอะไรแต่ถ้ามันมาในรูปแบบนี้ผมเองพอโจอัน เมียร์เขาพูดมาแบบนี้ผมก็เอ๊ะ มันก็จริงของเขานะถ้าคิดตามไปแล้วเนี่ย Suzuki ก็เป็นทีมที่ ไม่ได้อยู่ในเส้นทางการลุ้นแชมป์อะไรเลยนะครับในช่วงแรกเนี่ย นะครับก็คือโพเดียมยังไม่มาเสียด้วยซ้ำนะฮะ ถ้าจะมองจริงๆเนี่ยคือรินเนี่ยมาแบบว่ามาแบบเหนือเมฆอะมาแบบเหนือความคาดหมายว่าจะเป็นไปใช่ไหม ในถ้าเทียบกับในปี 2020 เนี่ยแต่สิ่งที่มันจะต้องรอดูกันต่อไปคือความนิ่งของคู่แข่งคนสำคัญซึ่งเรามองในตอนนี้มันก็ไม่ใช่แค่ 3 คนบน ตารางหัวตารางในตอนนี้ยังไม่ใช่แค่บาสเจนินี่ยังไม่ใช่แค่ อาเล็กซ์ เอสปาการโรยังไม่ใช่แค่แฟบ ยังไม่ใช่แค่มาร์ค มาเกสนะครับ เพราะว่ามันมีโอกาสที่จะออกได้ยิ่ง 3 คนบนโพเดียมหรือแม้กระทั่งผู้ชนะเนี่ยมันเปลี่ยนหน้าบ่อยๆเนี่ย มันจะส่งผลดีกับคนที่ตามมาติดๆแบบนี้แบบ2 Suzuki อย่างนี้ มันจะเข้าทางเหมือนปี 2020 ไง ก็คือปี 2020 ถ้าเราย้อนกลับไปดู แฟบเองเนี่ยก็โชว์ผลงานได้ดีในช่วงแรกแบบนี้ก็จะมี moment แบบเก็บแต้มเก็บอะไรได้ตลอดสุดท้ายก็มาสะดุดในช่วงกลางๆช่วงท้ายๆนะครับในขณะที่โจอัน เมียร์ ก็ไม่ได้ว่าเปรี้ยงสุดๆนะครับแต่เหมือนมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยคนอื่นเขาล้มบ้างคนอื่นเขาหลุดไปบ้างแต่ก็ เก็บ top 3 top 4 top 3 top 4มาตลอดสุดท้ายซิลแชมป์โลกไปในที่สุด เอาละสิฮะ ทีนี้เมื่อพูดถึง Suzuki ในบางท่านอาจจะบอกว่าลุ้นให้ทำทีมรองสักหน่อยเถอะทำไมจึงจะไม่มีทีมรองกับชาวบ้านชาวช่องเขาสักทีเป็นถึงระดับแชมป์โลกเนี่ย ประเด็นนี้มันหายไปครับจากที่มันมีการเล่นข่าวอยู่ครั้งหนึ่งนะครับในช่วงปีที่แล้ว ผมก็ประหลาดใจเหมือนกันนะครับว่าข่าวนี้มันหายไปไหน ทำไมมันถึงไม่มีตรงนี้ ผมคิดว่าเขาน่าจะไปทีละ step มากกว่าครับ ประเด็นที่จะมีทีมรองเนี่ยมันน่า จะแบบว่ายังไม่ได้หลุดหายไปจาก แนวทางการทำทีมหรอกเพียงแต่ว่า ในวันนี้ณตอนนี้ปัจจุบันนี้เนี่ยเขาโฟกัสไปที่การมีระบบทีมที่ดีขึ้นโดยผู้จัดการทีมคนใหม่อย่างน้อยก็คือให้ลิวิโอซัปโปที่เพิ่งเข้ามาเนี่ย ให้มาเรียนรู้มาวางแผนมาวางรากฐานให้กับทีมซะก่อน ต้องเอาไปทีละเรื่องครับ ถ้าเกิดว่าทีมกลับมาแข็งแกร่งได้อีกครั้งหนึ่งเนี่ย ผมคิดว่าถ้าตราบใดที่ชินิจิซาฮาระนะครับซึ่งเป็น big boss ของทาง Suzuki เขาเนี่ยคนที่ผมขาวๆหน่อยนะครับชาวญี่ปุ่นนะ คนนี้ก็คือแกก็ดูแลในส่วนของตำแหน่งผู้จัดการทีมไปพลางๆในปีที่แล้วไงครับ แต่คนตำแหน่งจริงก็คือเป็น บอสเป็นโปรเจกต์หัวหน้าโปรเจกต์ MotoGP ของ Suzuki เขาครับก็คือดูแลทุกสิ่งอย่างนะครับใน MotoGP เนี่ยดูแลภาพรวมครับ ดังนั้นถ้าตราบใดที่ชินิจิซาฮาระคนนี้ยังคงอยู่ใน Suzuki ต่อไปซึ่งผมว่าไม่มีเหตุผลอะไรนะครับที่เขาจะไม่อยู่เขาต้องอยู่อยู่แล้วล่ะ เพราะว่าแนวคิดเนี่ยการทำทีมรองมันมาจากเขานะครับแต่เขาก็ไม่ใช่เป็นคนที่จะมาตัดสินใจไงคือเขาแค่เป็นคนที่จะเก็บรวบรวมข้อมูลเพื่อที่จะนำเรื่องราวตรงนี้เนี่ย ไปนะครับสู่ผู้บริหารระดับสูงของ Suzuki ที่ญี่ปุ่นกันต่อไปว่าถึงความคุ้มค่าความเสี่ยงถึงงบประมาณถึงแนวทางถึงอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ในตรงนี้ว่าจะจัดสรรกันยังไงว่าจะมีหรือไม่มีเมื่อไหร่อย่างไรเนี่ยมันจะเป็นไปตรงนั้น ซึ่งตรงนี้มันก็เข้าที่เข้าทางแล้วใช่ไหมครับระบบของผู้จัดการทีมคนใหม่ที่จะเริ่มเข้ามาเนี่ยแล้วก็ผลงานก็ชัดเจนตั้งแต่ช่วงแรกนะครับก็มารอดูนะครับว่าสิ่งที่โจอัน เมียร์คิดเนี่ย มันจะใกล้เคียงตรงนั้นมากน้อยเพียงใดนะครับ2020 กับ 2022 มันมีสิ่งที่มันใกล้เคียงกันอยู่นะ นะครับ Suzuki ก็จะเป็นทีมที่ ยังคงทำได้ไม่ดีในวันเสาร์นั่นแหละ ก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะครับนักแข่งเองก็รู้ปัญหาดีทีมเองก็รู้ปัญหาดีแต่พวกเขาก็โชคดีหน่อยตรงที่ สามารถที่จะแบบว่าไล่แซงมาได้ อย่างในสนามล่าสุดโจอัน เมียร์ก็บอกว่าเขาเริ่มต้นจากช่วงที่ไม่ดีงามนักนะครับก็แน่นอนแหละทั้งการ qualify ที่อาจจะไม่ได้สวยงามตามสไตล์ของทีมอยู่แล้วแล้วก็มีโอกาสที่จะไล่แซงทั้งสองคนเนี่ยไล่แซงสูวีนะครับไล่แซงดูคติขึ้นมา นี่แหละครับมันเป็นสิ่งที่ ทั้งรินทั้งเมียเองเนี่ยเขามีความมั่นใจนะครับในศักยภาพ ของรถแข่ง GSX RR ของพวกเขาว่าสามารถที่จะต่อสู้เพื่อหัวแถวได้แล้วก็มั่นใจเป็นอย่างมากนะครับว่าจะสามารถที่จะทำผลงานได้ดีต่อๆไปนะครับในการแข่งขันที่จะกลับเข้าสู่ยุโรป ซึ่งนักแข่ง2คนของทีมนะครับทั้งริน 42 ทั้งเมีย 36 เนี่ยเขาก็เป็นนักแข่งชาวสเปนนะครับก็คุ้นเคยกันดีกับสนามที่อยู่ในสเปนหลายๆสนามที่กำลังจะมาถึงหรือแม้กระทั่งในอิตาลีก็แล้วแต่เนี่ยหรือแม้กระทั่งในยุโรปในบางประเทศเนี่ย ดังนั้นมันก็ประมาทไม่ได้นะครับทุกคนประมาทไม่ได้นะฮะจะไปบอกว่าสูบเรียงไม่สามารถที่จะต้านทานความแรงของสูบวีอย่างดูคติอย่าง Honda Aprilia KTM ได้ละมั้งนั่นอาจจะเป็นอดีตที่ผ่านมาแต่ในปีนี้เราได้เห็นใช่ไหมครับว่าสูบเรียงก็แซงกระจายเหมือนกันถ้าจะพูดถึงสูบเรียงโมเมนต์นั้นก็คงจะมีแต่เพียงยามาฮ่านะครับที่ยัง ควานหาพละกำลังเครื่องยนต์ที่ร้อนแรงเหมือนกับ Suzuki ยังไม่ได้แถมมีปัญหากลิปยางอีก จะรักษานักแข่งไว้ในทีมได้หรือเปล่าเราก็ยังไม่ทราบด้วยซ้ำสำหรับยามาฮ่านะครับแต่ Suzuki ก็แน่นอนนะครับว่าพวกเขาน่าจะร่วมหัวจมท้ายกันไปอีกเรียกว่าสักพักใหญ่ๆนั่นแหละก่อนหน้านี้อาจจะมีข่าวใช่ไหมครับในช่วงก่อนเกมแข่งขันสนามแรกในฤดูกาลนี้เริ่มต้นขึ้นว่า โจอัน เมียร์ก็ไม่ค่อยมั่นใจในศักยภาพนะครับของตัวแข่งสักเท่าไหร่ แต่พอผลงานของเพื่อนร่วมทีมออกมาดีผลงานของเจ้าตัวก็เริ่มที่จะนิ่งมากขึ้นเนี่ยผมคิดว่า สิ่งที่เขาเคยพูดในตอนนั้นว่าจะรอดูก่อนนะครับว่าจะเป็นยังไงยังไม่อยากจะตัดสินใจเนี่ย เหมือนว่าตอนนี้ไม่มีเหตุผลนะครับที่เขาจะลังเลเขาน่าจะอยู่ในคนบ้าทีมใน Suzuki เนี่ยต่อไปอ้าวขอเสียง FC คนบ้าทีมหน่อยครับจะมีลุ้นแค่ไหนอย่างไรนะครับเม้นมาคุยกันได้หรือจะเป็น FC ทีมอื่นๆนะครับประมาทไม่ได้เด็ดขาดนะครับผมยังเชื่อมั่นนะครับว่า2คนในทีมนี้คือนักแข่งระดับหัวแถวใน MotoGP ยุคนี้ครับนะครับในยุคที่เกมการแข่งขันมันคู่คี่สูสีมากขึ้นนะครับมันไม่ได้ว่าได้เปรียบเสียเปรียบกันอย่างชัดเจนเหมือนกับในอดีตที่ผ่านมาแล้วก็ลุ้นกันยาวๆกันต่อไปนะครับทุกคนโอเคนะครับท้ายคลิปนะครับเพื่อนๆฮะก็ อาจจะลงคลิปใน2ครั้งนะครับในตอนนี้พยายามที่จะอัดให้มันได้เต็มที่นะครับคือว่างเมื่อไหร่สะดวกเมื่อไหร่ก็จะลงเมื่อนั้น เพื่อที่จะว่าเพื่อนๆเนี่ยผมรบกวนให้ไปกดกระดิ่งกันเอาไว้นะครับหรือว่าเข้ามาดูผมได้ตลอดเวลานะครับมันอาจจะไม่แจ้งเตือนหรือไม่แจ้งเตือนผมไม่แน่ใจนะครับโทรศัพท์ของแต่ละคน YouTube ของแต่ละท่านเนี่ยมันอาจจะไม่เหมือนกันใช่ไหมดังนั้นก็คือผมจะลงคลิปไปในแบบนี้แหละถ้าผมว่างบ่ายสองผมก็ลงบ่ายสองว่าง5 ทุ่มก็ลง5 ทุ่มสรุปก็คือผมลงทุกวันอย่างน้อยวันละ1ครั้งแต่ในตอนนี้ก็คือหลายวันผ่านมาผมลง2ครั้งนะครับขอบคุณทุกการติดตามด้วยดีเสมอครับหวังว่าทุกคนคงอยู่รอดปลอดภัยจากโควิดนะครับรักษาสุขภาพกันให้ดีด้วยเป็นห่วงใยเสมอครับสวัสดีทุกคนครับ